ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพบกับบ่าวอีสานพา ROCK IN SWEDEN ครับผมเมื่อนี้เราจะมาจัดงานวันเกิดให้ผม มื้อนี้ครับผมเมื่อวานเกิดวันที่19มีนาครับผม กำลังเฮ็ดกับข้าวกันอยู่เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศว่าเป็นจังไดครับหันกล้องกัน
หรือเปล่า
โอเคครับผมพี่น้องนี่แหละครับ อีแม่แล้วก็กำลังเฮ็ดทอดเนี่ยกับแม่เออยู่ครับผม
สวัสดีค่ะทุกคนมามามาวันนี้ลูกชายวันเกิด30 ปี
เฒ่าแล้วครับผมเฒ่าท่านแม่แล้ว
กำลังจะทอดเนื้อกินกับส้มตำพี่หนมมาเลยนะ
ทอดเนื้อครับผม
ลิลลี่
ทอดเนื้อครับผม
พี่บิลลี่มาโอ้ยเบาเบาฮะ
เยอะแล้วแหละหมดแล้ว
เบาแบบ ดูซะก่อนนะดูแขกมาซะก่อน
เอ้ครับผม น้องไส้หลามาแล้วครับผม น้องไส้หลามาแล้วครับผม เมียน้องไส้หลาครับผม บักเทนเนอร์ไงครับผม บักโนสิลงบันไดเฮ็ดหยังลูก พอข่อยกำลังสิล่อให้หมาลงบันไดหมาย่านบันไดครับผม ใช่พี่น้องเบิ่งครับว่าบรรยากาศ <laughs> หมาย่านบันได
ไอ้ที่
สองคนนี้ก็
อะไร
ปุลงปงเปงหยังกันนะครับผม
ครัวหม้อมันเป็นภาพไว้ใส่ทีเดียวไปเลยไง
นี่ครับผม
มันถ้าเป็นภาพมันก็จะนั่นทีเดียว
พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ
สวัสดีค่ะทุกคนฝากลูกชายด้วยนะคะ
<laughs> นี่ผมเข้ามาแอบเบิ่งว่ามีหยังบ้าง นี่ก็จะมี
แอบ
พายครับผม
ไอบิลลี่
แอปเปิลพาย2อันครับผม มีไก่อบ
ไหนแมวคอมแมว
เปิดเบิ่งดูครับผม
ไหน
ไก่อบ
โอ้แล้ว
นี่ครับผมไก่อบ
อ่าเฟซ
อันนี้ต้มยำส้นตีนไก่ครับ
โอ้โหดูปิ๊กนิก หันกล้องข้างนี้อ้วนมาแล้วก็
อันนี้ก็ ลาบหมาครับผมลาบหมูครับผม
เรามาแบบไหน
น้องไส้ละกับอีเมียท่านเห็นยังครับผม
ได้น้องแซ่ละ
อีเมียเราตื่นเต้นกล้อง
ลูกชายวันเกิด โอ้ยลูกชายวันเกิดดีใจครับลูกชายรอมือเนี่ยมาละก่อ
นี่ครับผม
<laughs> ครัวหก
ยังย่องและข้าเจ้าขี้เอียน
ครัวรกครัวรกมาก ไอ้แล้วก่อน
พี่ซอเต
โกตินยูตูไปดอ ไอ้สวัสดีไอ้ทุกทิศทุกสารทิศ ไอ้เมืองสวีเดนมื้อนี้อากาศรู้สึกว่าบ่ enjoy ปานใดครึ้ม
คึม มื้อนี้คึม
มื้อวานนี่แดดดีดีมื้อนี้ครึ้ม
เบิ่ง
สับมะละกอ
แฟนคลับยายอ้อมครับผมครับ
ฮะ ฮะ
หมู่อยากเบิ่งในเฟซ
เด็ก สับมะละกอตำ มื้อนี้บ่ได้เรียกเจ้าอ่อนเจ้าตุ๊กขอโทษหลายๆเด้อโควิด กับพี่สมควรจะฝ่าน้อยใจเด้อเดี๋ยวไงงานขึ้นบ้านใหม่เดี๋ยวเอิ้นอีกทีหลัง ให้โควิดจางได้จากน้อยกันมื้อนี้ อเจาะกับครอบครัว อย่าน้อยใจนะคะ <laughs> ฝากคิดถึงคิดถึงทุกคน
โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวถ่ายเบิ่งอีกนะครับผมโอเคครับผม เอ้ยลูกไส้หล่าน่าเบื่อครับผม เบื่อหน้าเบื่อ เบิ่งตามันครับผมเป็นตะเลียตนสัตว์ สร้างน้ำครับผม เบิ่งต่อทอดเนี่ยฮอดได้แล้วครับ โฟเชเย
De är så stora, men jag är rädd för dem.
สองผู้เฒ่าเว้าอิหยังกันบ่ครับทอดเนื้อครับพี่น้อง
De små, de kommer hoppa på dig. Min hund, vet du, en gång det var trappan.
ทอดเนื้อ
Och sen
ก็ว่างไว้หั่นเด้ว่างไว้ข้าง กันเมื่อกี้
อ๋อเนี่ย
Mannen han hade hoppat på trappan och han hängde sig ner.
ส้มตำ
อีแม่เรากำลังตำส้มอยู่ครับผม
ตำส้มตำพี่น้องมา
อันนี้ก็กินไก่ดิบนำครับผมส้มตำกับไก่ดิบ
<laughs> ว่าเนาะ บอกเป็นแต่ย่านเนาะพี่น้อง
เอามาเบิ่ง
ผักมะกอก
ฝีมือตำส้มตำของ ยายอ้อม
แซ่บอยู่แล้ว
นี่แหละครับผู้ใดอาจจะสงสัยว่าโอ้ผมเฮ็ดกับข้าวเก่งมาได้ จากไผครับผมกันนี่แหละผู้นี้แหละครับผม เฮ็ดกับข้าวซอยเราตั้งแต่น้อยๆ
ย่องแม่เจ้าของ
บ่ได้ย่องครับมันคือความกิ๊ก
<laughs> มาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆเดี๋ยวสิกินเพื่อดอก
กล้องบ่โฟกัสให้เด้อพี่น้อง
แต่บ่วันเสาร์วันอาทิตย์แต่บ่ไอ้ ได้เฮ็ดสู้กันกินยากกับโควิดนำสิส่วนหมู่ทุกคนก็ ส่วนบ่ได้ ยากกับโควิด อันใดมันสิเบิดไปโควิด เมื่อใดมันจะเบิดโควิด หอมเนื้อทอด
ใส่ปลาแดกแล้วครับพี่น้อง
หอมเนื้อทอดหิวข้าวจ้อยๆปลาร้าอยู่นี่ก็
บ่แซ่บแล้ว
ปลาร้าขวด บ่เป็นตาแซ่บเนาะพี่น้อง <laughs> โชว์กับเจ้า
แต่ว่าเฮ็ดจั่งใดได้ครับพี่น้องมันบ่มีก็ ใส่ๆไปพอได้กิน
น้ำตาลนะพี่น้อง อยากนัวก็ ใส่ละกะปิ
ส้มตำอีแม่เราจะใส่กะปินะครับผม
ใส่กะปิ แซ่บดิใส่กะปิอ่ะ วันนั้นก็ใส่กะปิ ต้องคอย
ผู้ใดบ่เคยเฮ็ดก็ลองเฮ็ดเบิ่งครับผม ส้มตำใส่กะปิ
มันก็อร่อยแล้วมันนัวเนาะ กะปิสวีเดนกับกะปิกล้องน้อยๆพี่น้อง แห้งงอมงออยู่หรอบ่เป็นตาซี่โตนข่อยบ่ ข่อยเป็นเมียฝรั่งแต่ว่าข่อยก็กินโอดอยากไอ้ย้ำอดอดอยากอยากอยาก
นี่แหละ ผู้ใดว่าเมียฝรั่งสำบายครับผมก็จังที่เห็นแหละ กะปิก็แห้งงอบงอครับผม
สบายเป็นบางคน แต่ว่าสำหรับข่อยนี่แก้วดีๆนี่แหละ ขัดส้วมซุมื้อพี่น้อง ขัดส้วมทุกวัน แต่แซ่บอยู่เด้อ คิดฮอดไอออนไอตุกอยู่เด้อ รอขึ้นบ้านใหม่พุ่นละโควิดเหือดหายพุ่นละ น้ำลายใหญ่นะ
โอ้ยกินปลาแดกเริ่มมากครับกะปิเราพี่น้องเอ้ย
เป็นแต่เสพอยู่ว่าติ น้ำลายไหล
สีหน้าคนตำจริงจังครับผม
จริงจัง สู้ๆ ขาดชูรสบ่ได้พี่น้องรถ10 ล้อ เป๊ะลงเทียเดียวกันนัวรถ ขาดบ่ได้คือชูรส ใส่หน่อยนัวหน่อยใส่หลายนัวหลาย
อ่า
ผู้ใดตำก็แซ่บเบิดแม่นบ่
ใช่แล้ว
เอามาม่าลืมปาดมะเขือใส่
เดี๋ยว บักเขือเครือก็คือใส่ล่ะ
มะเขือนี่ลูกมะเขือนี่ เขือนี่
อ๋อบักเขือนี่
ไอ้แต่ก่อนขายราคาไอ้
ปลูก ปลูกเองจากร้านไทยครับผม
20แต่ก่อนขาย22คนแต่ว่าตอนนี้ขาย45คน ราคาไอ้ มะเขือหาหน่วยไอ้200กว่าบาทพี่น้อง
บักเขือหาหน่วย200กว่าบาทครับ
เป็นตาเศร้ากินบ่
แต่ว่าก็ต้องกิน
เป็นตาเศร้ากินบ่หรือว่านั่งกิน แลนกิน เป็นตาซิโตน ของแซ่บเนาะพี่น้องอดกินบ่ได้ดอกเศร้ากินบ่ได้ อยากก็ต้องใส่
มื้อนี้มาเบิ่งอีแม่เฮ็ดกับข้าวครับผมผมบ่ได้เฮ็ดมื้อนี้
ผมเฮ็ดแล้ว
ผมเฮ็ดแล้วๆครับ เฮ็ดมาจากบ้านไผบ้านมัน
มารวมกันติ
มารวมกัน
มาโฮมกันวันเกิดลูกชายใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ30 ปี ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากซับตะไคร้เด้อพี่น้องเอ้ยใส่ต้มยำ
น้องไส้หลาครับผม
ฝากจากคนเลย
นี่แหละครับน้องไส้หลา ไอ้กับน้องหน้าตาบ่คือกันครับผม
ไส้หลารอบ่พี่น้อง
น้องไส้หลารอครับ
โสดเด้อพี่น้อง
รอล่ำดำ
โสดเด้อพี่น้องโสด
ดำปื้อ
ของขวัญของขวัญ
ของขวัญครับผม
ของขวัญให้พี่ไส้
โอ้น้องไส้ให้ซ่องเป่าครับผม ซ่องผอปลาบ่นี่ฮะ
ให้แต่ซองเงินบ่มี
<laughs> ให้แต่ซ่องเงินบ่มีว่าซั่นเนาะ
บอกแต่สิ
โอ้ซ่องผอปลาตัวนี้เนาะใหญ่ข่อยเฮ็ดบุญตัวนี้ ขอบใจขอบใจบักคำ
ถ้าจะบอกว่า ยูทูบ
เบิ่งดู
เกือบเข้ม
ชิมโอ้ยชิมคำหน่อยๆนึง
อันนั้นซิมที่ละ
เดี๋ยวจังชิม
แซ่บแล้ว
เบิ่งดูแม่เอข่อยฮอดได้แล้วทอดเนื้อทอด ว้าเสียงดังสวด โอ้เป็นแซ่บกินกับข้าวเหนียว กินกับข้าวเหนียว
แฟมิลี่หิว
โอ้โคกนี่บ่แล้วจักเที่ย
อ่อนหน่อยหนึงเอ้ยบ่แม่น
สีสันเป็นแต่แซ่บบ่พี่น้อง
เกือบเค็ม
กล้องกับโฟกัสยากยากเลยนะกล้องก็เลยต้องกดหน้าจอตลอดพี่น้อง เดี๋ยวรอมีงบกันเดี๋ยวซื้อกล้องใหม่
กำลังทุกข์กำลังยากอยู่ว่าติ
ผม เริ่มต้นแบบง่ายๆเนาะพี่น้อง
มือใหม่ฝึกหัดฝากนะเด้อทุกคนเลย เอาซีมด้วยก่อน ซีมด้วยซีมด้วย
แซ่บอยู่ดอก
อร่อยพี่น้อง
คืออยู่คืออยู่
มามา แซ่บแล้ว อร่อยแล้วอร่อยแล้ว
อร่อยใส่น้ำปลาเพิ่ม
ลืมใส่ไงไม่ได้ใส่
อ๋อลืมใส่
คาตะฝอยคาตะฝอย คาตะฝอย
โอเคครับพี่น้องเดี๋ยว รอแขกมาคนเดี๋ยวทายเบิ่งอีกครับผม นะครับพี่น้อง กับเขาก็เริ่มเสร็จแล้ว ส้มตำ
รอแต่พี่โหนก
ส้มตำ
นี่ขนมจีนใช่ไหม
ไหนไหนไม่มี ต้มยำไม่เฉยเนาะ
ทอดเนื้อครับผม
ว่าอยู่ถ้าเห็นคงจะอยากกินขนมจีนเลยสิ
ไม่แค่นี้ก็เยอะแล้วเนี่ย
ผักครับผม
ต้มก็ได้ถ้าอยาก
เนี่ย เยอะแล้ว
ไอ้โน่นไอ้นี่
ไก่
เนาะป่านนี้ก็เวียนแล้วพี่
ต้มยำส้นตีน
ต้มยำไม่น่ากินเลยมันเย็น ถ้าพี่
ลาบหมูครับผมอาหาร แล้วก็ขาดบ่ได้ก็คือ ข้าวเหนียวเหนียวเข่าครับผม คนเด็กน้อย มันเป็นไข่มันเป็นไข่
ต้มยำ
มันเป็นวุ้น
ต้มยำขาไก่
ครับผม
ห่อนๆแต่มาม่าจะเอามะนาวมาบีบใส่อีก พี่โหน่งจะมาไปหรือเปล่าไม่รู้มันอาจจะ
กินก่อนเลยกินก่อน
จะเย็นหมดแล้ว
นี่ครับผมมีพิซซ่าฮัตตกซุ
เย็นหมดแล้ว น่ากินเลยทอดเนื้อแบบนี้
มีพิซซ่าครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวยังมาเบิ่งบรรยากาศตอนกินครับพี่น้อง ดูพี่ชายครับผม พ่อกับพี่ชาย จะดูไฟ
โควิด
คนจีน เป็นคนจีนทำไมเชียว
ชี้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 
ดูหลานดูหลานคิดแตก
ชี้
เฮ้ย หลานใส่ผ้าอ้อม
ใส่อะไรกัน
เฮ้ยเอาหลานลง YouTube แล้วนี่
เห็นไหม
ใบชาบอก
เฮ้ย
นั่นทำไงนั่นใบชาไหมไม่
ยังไม่รู้เลย
ชิชา
เฮ้ยเด็กคิดแตกเด็กคิดแตก เด็กคิดแตกเลยเด็กคิดแตก
ที่ใส่ของเยอะนะ
ไปเถอะ
เด็กคิดแตก ดูครับหมาอยากเล่นน้ำหลาน
เดี๋ยวไปโกซินซูชิ แม่เสร็จแล้วไปไปแค่นี้แค่นี้นะ โกซินซูชิ
ถ่ายกินกาแฟครับพี่น้อง
หากินกาแฟ ก็รอไปเถอะ
ถ่ายกินกาแฟทาน
รอกินกาแฟ
กินอิ่มแล้วก็นั่งไผนั่งมั่นแหละครับพี่น้องอยู่สวีเดนเป็นประมาณนี้แหละครับเดี๋ยวจะเบิ้งบรรยากาศตัดเค้กครับผม
Ja må han leva, ja må han leva ut i hundrade år. Vi ska leva, vi ska leva, vi ska leva ut i hundrade år.
Tack, tack, tack.
Välkommen till 30 plus klubb.
Jag som här nu.
เอาในค่ะปรบมือหน่อยลูก
Varsågoda,
แล้วไปให้นะ
เอาก่อนเลยเอาก่อนเลยตักให้แม่ก็ได้
ปรบมือให้น้าเบลเลยลูกใครอะแม่
ไม่ดูหลวงแล้วแม่ไหนเนี่ย
เยี่ยมปรบมือปรบมือเลยเยี่ยมปรบมือให้น้าเบลเยี่ยม
Grattis อนันต์
เพิ่งนึกได้
นาเบลเท่าแล้วลูกเอ้ย
อนันต์ grattis
Så tack, tack.
อนันต์ grattis
นี่ครับผมพี่น้อง เมื่อกี้ก็ได้ลองเพลงไปแล้วครับ เค้กสวีเดน กับแอปเปิลพายครับผม
ฝีมือใครแอปเปิลพาย
ฝีมือแฟนกับซอส น้องแน่นลามาวันนี้ แล้วก็ ป๋าโหนง โอเคครับกำลังกินกาแฟกัน
ไม่อ้วนมาม่าให้พรอ้วน
แม่จะให้พรครับผม
มื้อนี้ ลูกชายได้30 ปี แก่อีกปี ขอให้ร่ำรวยร่ำรวย แล้วก็มีความสุขมากๆแล้วก็ให้ประสบความสำเร็จในชีวิตได้ลูกใส่กันให้คนฮักคนหลงแล้วก็ ให้อายุวรรณะสุขะพละให้โชคดี ทุกสิ่งทุกอย่างการเดินทางนำแล้วก็ปลอดภัยจากไอ้ โรคร้าย โควิด-19ลูก แล้วก็ <laughs> ขอบคุณทุกคนที่มา งานในอันนั้น แล้วก็
โอ้ไม่เป็นไร
ขอบคุณทุกคนด้วย ที่ติดตามลูกชายแล้วก็ให้เฮงๆรวยๆสุขสุขคนสาธุ
ครับสาธุครับผมพี่น้องแฟนคลับทุกคนด้วย โอเคครับพี่น้อง งานวันเกิดได้ผ่านไปแล้วเดี๋ยวขอกินเค้กกับผมแขก ไปไหนมีอย่างกะ กด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับผมสวัสดีครับ
อะไรเขากินอะไร